สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้เป็นมื้อที่บ่าวแพนได้ย้ายออกจากเฮือนเช่าเพิ่นแล้วพี่น้องเด้อ เพราะว่าเบิดสัญญาเช่าแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแพนสิมาเก็บเอาเครื่องเอาของเด้อพี่น้อง ว่าถอนไว้ บ่าวแพนได้มาคนเดียวเด้อพี่น้อง แต่ว่าสาวนุ๊กบ่สำบายกับน้องปูเป้ ตอนนี้บ่าวแพนกำลังย่างขึ้นมาเลยพี่น้องเด้อ ให้ไปเบิ่งไปลุ้นกันพี่น้อง ว่าเครื่องบ่าวแพน สาวนุ๊ก น้องปูเป้สิหลายส่ำใดพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวแพนได้มาเก็บเอาเครื่องเอาของพี่น้องออกจากบ้านเช่าเพิ่นเลยพี่น้อง เพราะว่าอีกอย่างเบิดกำหนดแล้ว เบิดกำหนดวันที่ 7 พี่น้อง เพราะว่าบ่าวแพนก็เลยมาเอาเครื่องเอาของไปไว้อยู่บ้านเหนือพี่น้อง เฮือนของแม่ของบ่าวแพนพี่น้อง จะนอนนำพ่อนำแม่ก่อน ส่ำซาเฮ็ดกระท่อมแล้ว อีกอย่างบ่าวแพนก็บ่ได้อยู่นะพี่น้อง อยู่บ้านเช่าพี่น้อง เที่ยวไปเที่ยวมา ก็เลยคืนเฮือนให้เพิ่นซะพี่น้อง แล้วก็บัดนี้ก็ก่อนบ่าวแพนจะคืนก็บ่าวแพนสิทำความสะอาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปัดนี่ออกก่อน ตอนแรกนี่ก็ คิดว่าสิอยู่ต่อแหละ พี่น้อง คิดไปคิดมา ย้านบ่มีเงินเช่าเพิ่นพี่น้อง แต่ว่า เดือนละ 600,000 ก็บ่ได้แพงดอกพี่น้องเอ้ยครับ เป็นเงินไทยก็ 2,000 ถือว่า บ่ได้แพงพี่น้อง อีกอย่าง บ่าวแพนก็สิเอาเงินแบบว่าคันสมมุติว่า บ่าวแพนสิเอาเงิน 600,000 เนาะพี่น้อง มาเช่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะพี่น้อง เพราะว่าคิดจะว่าเอาเงินไป ซื้อพวกไม้พวกตอกพวก สังกะสีซื้อสีมา ทาเฮือนไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สร้างเป็นเฮือน เจ้าของดีแล้วพี่น้อง แล้วก็ ก่อนอื่นหมดก็ บ่าวแพนกับสาวนุ๊กก็ขอขอบมก ขอขอบใจขอบคุณ เอื้อยอุไรหลายเด้อเด้อที่ มีน้ำจิตน้ำใจให้ บ่าวแพนกับสาวนุ๊กอยู่ต่อแล้วก็ ขอขอบคุณ ป้าอ้นหลายๆที่เพิ่น ให้บ่าวแพนกับสาวนุ๊กอยู่ต่อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเด้อ เอื้อยอุไรแล้วก็ป้า คันสิมีคนเช่าต่อแล้วเฮาสิบอกเด้อเอื้อยเด้อ คันสิว่า มีคนจะมาเช่าต่อนะ แล้วเฮาสิโทรหาเจ้า แต่ว่า ตอนนี้เฮาก็จะทำความสะอาดให้เจ้านะแบบว่า ให้มันสะอาดทุกหม่องทุกแจ มื้อแลงสิมาเก็บเอาเครื่องไปแล้วก็ เฮาสิฝากกุญแจไว้นำ พ่อกี้ใหญ่เด้อ ให้เจ้าแล้วให้ เราโทรหาเจ้าให้เจ้ามาเอาเด้อเพราะว่าเฮาบ่ฮู้เบอร์เจ้านะ ตอนนี้บ่าวแพนกำลังปัดทำความสะอาดพี่น้อง ลมแฮงแท้พี่น้องเอ๋ย หนาวเด้พี่น้อง ลมพัดอู้อู้อู้เลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาปัดทำความสะอาดช่วยๆ กันนะพี่น้องกำลังปัดขี้ พี่น้องขี้เกียจพี่น้องหลายพี่น้อง เพราะว่าเฮือนเพิ่นยังบ่มีเพดานเนี่ย มันก็เลยหลายพี่น้อง ขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้จิ้งจกพี่น้อง เมืองไทยเรียกขี้จิ้งจกตัวเล็ก แล้วพี่น้องมาเฮานี่ครับ บ่าวแพนก็ได้ทำความสะอาดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่เอาเครื่องเข้ากระเป๋าพี่น้อง บ่าวแพนจะเก็บเข้าเครื่องใส่ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ถุงลายที่เอาใส่เครื่อง นั่งกินขนมก่อน กินน้ำพวก ให้พี่น้อง FC คนใดสนใจบ้านเช่าครับ โทรมาหาบ่าวแพนได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า บ่าวแพนที่โทรหา เพิ่นให้พี่น้อง ถ้าเป็นเงินไทยแล้ว เดือนละ 2,000 ถ้าเป็นเงินกีบลาวละ 600,000 พี่น้องแต่ว่า ตามความจริงก็บ่ได้แพงหรอกพี่น้องเพราะว่า อีกอย่างครับ บ้านก็หลังใหญ่พี่น้องอยู่ได้ก็หลายคน บ้าน ก็ สะอาดอีกพี่น้องกับ พอเช่าพี่น้องแต่สำหรับ บ่าวแพนแล้วบ่มีเงินเช่าแล้วสาวนุ๊กพี่น้อง แต่ว่า อีกอย่างก็ บ่าวแพนสาวนุ๊กก็สิเฮ็ดกระท่อมมานะพี่น้อง คันสิเอาเงิน 600,000 มาเช่าเพิ่นแต่เดือนแต่เดือน ก็โฮมไว้ไปซื้อพวก ไม้พวกสีพวกเหล็กตะปูพวกกระเบื้องดีกว่า พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันจึงได้เป็นเฮือนของ ตัวเองเฮาพี่น้องเป็นบ้านของ ตัวเองเฮาพี่น้อง และ คัน บ่าวให้มีเงินหลายคือ คนอื่นก็อยากเช่าอยู่พี่น้อง พวกที่ว่าเพิ่น มีเงินหลายนะพี่น้องแต่ว่าก็ พอเช่าอยู่พี่น้อง 600,000ถือว่าบ่แพง แต่สำหรับ บ่าวแพงสาวนุ๊กก็ยอมแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินเช่าต่อเลย ก็เลยสิมาเอา อันนี้ไปเก็บเครื่องของเด้อพี่น้องเด้อ ถุงบักใหญ่เลย สาวนุ๊กกับน้อง ปูเป้ก็บ่สำบายพี่น้องนอนอยู่เฮือน แต่ว่า ช่วงนี้บรรยากาศมันก็หนาวเย็นพี่น้อง ผมก็อยากขอให้ FC ทุกคนอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ทางไกล ทางใกล้ทางไกลครับ ดูแลสุขภาพตัวเองเด้อเพราะว่า ยามนี้ก็หนาวอีกอย่างก็โรค โควิดก็เข้ามาแล้ว พี่น้อง ก็อื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนหลายเด้อแล้วก็ ป้าแล้วก็ เจ้าของบ้านเช่า ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ ให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ปีใหม่มาฮอดแล้ว ให้ได้แต่เงินกับคำเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี ก่อนอื่นบ่าวแพนขอลาไปก่อนเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊กนี่เด้อจ้าแล้วก็บ่าวแพนพาเพลิน ท็อปทินสวรรค์แล้วก็ บ่าวไซเสียงสวรรค์แล้วก็พ่อเอแม่เจี๊ยบนี่เด้อจ้าบ๊ายบายพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้า